สำหรับค่ำคืนขึ้น 1 ค่ำเดือน 1 วันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 หลวงปู่จี่อ ท่านได้เมตตาได้เดินทางมาจำวัดที่วัดถ้ำขามเวฬุวัน อำเภอน้ำอูน จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเป็นประธานพิธีในการเจริญพุทธมนต์และฉันอาหารเช้าที่วัดป่าถ้ำขามแห่งนี้ ในงานทำบุญครบ 100 วัน หลวงปู่ศักดิ์ หรืออดีตเจ้าอาวาสวัดถ้ำขามเวฬุวัน เป็นที่ปลื้มอกปลื้มใจด้วยความเมตตาของหลวงปู่จี่อ ท่านเป็นพระที่เมตตาสูงมาก และเรียบง่าย สำหรับญาติโยมที่ได้เข้ากราบไหว้ในค่ำคืนนี้ ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล อิ่มอกอิ่มใจกันจนทั่วถึง ท่านไม่ถือตัวถือตน นั่งคุยกับญาติโยม ในเมื่อลงรถแล้ว ก็ทักทายญาติโยมด้วยความเมตตา ไม่ถือตัวถือตน ถือว่าเป็นสุดยอดครับ สำหรับพระสุปฏิปันโนองค์นี้ เป็นพระที่ไม่ถือตัวถือตนจริงครับ หากใครได้เคยกราบไหว้ท่านอย่างใกล้ชิด จะทราบเลยครับว่าหลวงปู่จี่อท่านเป็นพระสุปฏิปันโนในปัจจุบันที่มีความเมตตาสูงมาก ที่สำคัญไม่ถือตัวถือตนเลยครับ สาธุ สาธุ สา